นี่เราจะไปทางตรงเป็นอีกตำหนักนะครับ
อ๋อ
เป็นเป็นทางเชื่อมนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
ใช่ค่ะก็คืออีกตำหนักหนึ่งเลยนะคะ
จะเป็นทางเชื่อมตรงนี้นะเห็นไหม จะมีทางเชื่อมตรงเนี้ย เราจะเดินทางไปด้วยกันนะครับ สวยมากครับ
ไปด้านนี้ได้เลยนะคะ
ทางเชื่อม
เดี๋ยวเชิญได้เลยก่อนที่เราจะไปข้ามอีกตำหนักหนึ่งเดี๋ยวแวะตรงทางด้านนี้ทางเชื่อมก่อนแล้วกันนะคะ
โอ้โหสวยมากครับว้าว
มองให้เห็นสถาปัตยกรรมที่แตกต่างระหว่างสองตำหนักนี้เดี๋ยวรอทุกท่านให้
เออตะกี้น้องอธิบายนั่นน่ะในในรูปอันใหญ่แล้วอันนี้ที่อีกหลังนึงอะเป็นอะไรเป็นของ
หลังนึงเหรอ
ที่อยู่ใน
โอ้สวยมากครับ
ตอนแรกที่ขึ้นอยู่ที่วิทยา
ตำหนักสมเด็จค่ะเขาเรียกกันก็เป็นที่ประทับของพระมารดา
สวยมากครับท่านผู้ชม
ขอประมาณใด
เอาละค่ะ เรามาอยู่กันที่ทางเชื่อมนี้แล้วนะคะจะมองเห็นสถาปัตยกรรมที่แตกต่างระหว่างสองตำหนักอย่างที่บอกไปว่าเมื่อสักครู่นี้
ทางเชื่อมนะฮะเนี่ย
เราวังหนึ่งอีกเช่นเดียวกันนะคะวังเทวเวศนั่นเองค่ะ
อ๋อไปอีกวังนะครับ อ๋อนี่มีอีกวังนะฮะอยู่อยู่ตรงโน้นนะครับ
ใช่ค่ะเทวเวศคนละวังกับวังเทเวศนะคะสำหรับวังบางขุนพรหมอย่างที่บอกว่าเป็นราชสกุลบริพัตรวังเทวเวศฝั่งนู้นเดิมทีเป็นราชสกุลของเทวคุณนะคะ ซึ่งเดิมทีเป็นของกรมพระยาเทววงศ์วโรปการท่านนี้